นี่ยิงบ้านยิงบ้าน ยิงบ้านยิงบ้านบ้านแตก ว่าโผล่ออกไปนี่กูแตกแน่เลย นั่นเอาเจอแล้วไงเจอแล้วไงเจอแล้วไง นี่ไปซุ่มตรงนี้ไปซุ่มตรงนี้ นี่รู้จักเรือดิปล่า เขาเห็นกูปะวะ ยังไม่เห็นเขายังไม่เห็น แคมป์ขอแคมป์ก่อนขอแคมป์ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว I wanna say you know ไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้ว นั่นไงมันยิงสวนแล้วมันยิงสวนแล้ว อุ้ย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 มาจากสองทาง What the fuck โอ้จังหวะนี้กูตายแน่เลยมันเห็นกูได้ไงวะ มึงไม่ควรจะเห็นสิ ยิงกูเหรอ เดี๋ยวได้จะเอกกันแน่ๆยิงกูเหรอ บังอาจ เคลื่อนที่ด้วยระยะ เฮ้ย ตกใจหมดปะโถ จอดนิ่งๆ อย่างนี้ก็ยิงเลย เห็นกูวะ อ้าว อุ๊ยยิงมาแล้วยิงมาแล้ว ไม่โดนมึงยิงไม่โดน กูไปแล้วจ้ากูไปอยู่แล้วอย่ายิงโดนกูอย่า เออไปละไปละ เจอกันนะ โผล่หัวมาดิ โผล่มากูไปละ ไว้เจอกันเพื่อน ยิงคนอื่นไปยิงคนอื่นไปอย่ามายิงกู เฮ้ยไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก โอ้โหเห็นมันเห็นมันเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หลบได้หลบได้หลบได้ โอ้หลบไม่ได้แล้วหลบไม่ได้แล้ว รู้ทำไมมาเร็วจังอะ โอ้โหด่านอะไรอีกเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ออกไม่ออกไม่ออกกดผิด มีคนเห็นกูแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โห อู้อู้ว้าวอู้ว้าว
攻撃開始。
ว้าว ฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว โอ้ว้าว เอาดีๆมาก่อนเอาดีๆมาก่อน นายดูน่าสนใจดีนี่ สนใจเป็นอสูรไหม โอ้ย อ๋อโอ้โห นี่มันดงตีนศัตรูชัดๆ แตกแตก มันบินก็บินช้าเหลือเกินปะโต กระจุกรวมตัวอย่างเงี้ย น่าสนใจว่ะ น่าสนใจจริงๆ
目標に接近。
โอ้มาแล้ว โดนไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตายเราตายเยอะขนาดนี้เนี่ย ตายไป5แล้ววัด โอ้ตานี้กูโดนยำแล้ว กูแตกแล้ว
戦闘機、援護射撃お願い。
เขามายิงเรือกูเลยอะจะมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราต้องโต้กลับ โอ้ย
目標地点に到達。さあ、敵はどこだ？
โอ้แย่แล้ว เราเหลือค่า โอ้อีกฝั่งเหลือ8
右舷にタナトニウム反応。
โอ้ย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 พังพัง วัดสองพี่น้อง นี่อยู่ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยอำเภอสองพี่น้อง มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาแล้วกูโดนแน่เลยวะ มันเล็งกูแล้ว เอาเปล่าเอาเปล่าเล็งกูล่ะ เอาดิเอาหน่อยดิ เนี่ยไงนั่นไงเล่าไอ้ว่าแล้ว
対空防御フルモードで撃ち落とせ。
ไม่โดนรอบนี้มึงไม่โดน เจ้ากูเหรอ
空防御
เอาละมาละ
通常モードに切り替えるよ。
โอ้ กูโดนแล้ว มันมาละ มันมาเอาเนี่ยไงเรียบร้อย
ナチー、避けて。
นั่นไงละโอ้โหไฟไหม้น้ำร้อนรั่วอีกแล้ว
重力子エンジン損傷。早く直してよ。
มันเอาใครมันเอาเพื่อน
ナノマテリアルによる欠損箇所の修復完了。
แต่ต่อไปมันเอากู
これでまた戦えるよ。
โอ้โห โอ้โห ถ้ายิงถึงมันยิงโดนไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยติดมุมติดมุมติดมุม ไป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 รอเสียบเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วผมแล้ว เออ ไอ้เพื่อนสั่งแล้วจังหวะนี้ smoke weed แล้ว smoke weed
スモー ク展開。隠れるのは好きじゃないんだけどね。
โอ้หลบเก่งด้วยนะ กูมาแล้วกูมาแล้วทุกคน จมกูจมแน่
ナノマテリアルによる欠損箇所の修復完了。
กูตาย
これでまた戦える。
กูตาย เออเอา เออ กูก็ตายกูตายแน่ เออยิงไปยิงไปยิงไป เออเอา
対空防御、通常モードに切り替えるよ。
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไม่ครับคุณผู้ชม โอ้ยเรือบรรทุกเครื่องบิน อย่าเอากูเลย ขอร้องขอร้องละ โอ้ผู้ชมผมยังไม่ทำอะไรเลย ตายแล้ว เอ้กูวิจัยเพื่ออะไรวะเนี่ย
敵艦隊が優勢。これが経験値の差か。
ไปแล้วครับเข้าช่องแคบมาลากาแล้วไปแล้ว หวังว่าเรือบรรทุกเครื่องบินมันจะไม่เจอกูนะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ เฮ้กูว่ากูตายแล้วล่ะลาก่อน อย่ายิงผม โอเครอด ไอเรือบรรทุกเครื่องบินมันตรวจเจอกูเนี่ย โอ้มันมาหากูแล้วด้วย อย่ายิงผมเลย จะตายอยู่แล้วมันมาแล้ว เฮ้ย
対空防御
โอ้
通常モードに切り替えるよ。
เรียบร้อย อ่ะทิ้งมาเลยเพื่อน เอาที่มึงสบายใจแหละ มาดิมาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย มาแล้ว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 
敵艦隊が優勢。
มาเลยมาเลย
これが経験値の差か。
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว แล้วเจอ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 แล้วไม่ก็มีก็มี ก็มีก็มี ไม่ ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆเข้ามาเข้ามา ยิงแล้วยิงแล้วยิงไปแล้ว เรื่องความเร็วไอ้สัส มาแล้ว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 ขอเน้นๆขอเน้นๆขอแรงๆขอแรงๆแรงนี้แรงนี้ ขอโทษเลยขอโทษเลย มาเลยขอโทษ โดนต้องโดนแล้วโดน ไม่โดนนะไม่โดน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 ไม่เป็นไร ไม่โดนไม่เป็นไร ไอ้สัตว์มึงโดนแน่มึงโดนกูแน่ มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงไม่รอดแน่ กูยิงดักหน้าเลยมึงมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มาดิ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  <laughs> มาดิ ลาก่อน ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วโอ้ โอ้เพื่อนเพื่อน กูมาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เขายังไม่เห็นเราเขายังไม่เห็นเราเห็นไหมไม่เห็น อ้าวเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว ปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วครับแต่วันนี้ มีคนเห็นครับมีคนเห็น ไม่สนครับไม่สนยิงไปแล้วยิงไปแล้วเว้ยระเบิด ยิงไปแล้วครับยิงไปอีกครับยิงไปอีกยิงไปอีกยิงไปอีก โดนไหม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 หันเรือหันนี้ก่อนหันนี้ก่อน โดนติดไฟหน่อยติดไฟหน่อยติดไฟหน่อย ติดไฟหน่อยติดไฟหน่อย นี่ยิงไปแล้ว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  มาดิมาดิเรียบร้อยแตก ยิงไม่โดนเนาะยิงไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ขอเน้นๆเลยขอเน้นๆเลยขอเน้นๆเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง ต่อมาต่อมาต่อมาต่อ เอามึงกูเอามึงต่อมาเลยมาเลย มาเลย ปึ๊บปล่อยตรงนี้แหละปล่อยตรงนี้แหละมาเลยมาเลย ว่าคิดซะว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะนาย ครับมารับมารับ มารับ โดนไหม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  โดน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 อยู่โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ยตายตายแน่ตายแน่ตายแน่ เรียบร้อยไฟไหม้เราละลวก เอาไปไม่รอดมึงไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ ไม่รอดแล้ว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  คุณถูกล้อมไว้หมดแล้วอ้าวแตก ยังไม่ทันได้พูดจบเลยแตกซะแล้ว